พระสมณสาส์นเตือนใจฉบับแรกของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ เรื่อง ดิเล็กซิเต เราได้รักท่านเสมอมา เน้นที่ความรักต่อคนยากจน
พ่อคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเน้นย้ำเส้นทางสู่ความศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อให้คริสตชนทุกคนได้ตระหนักถึงความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดระหว่างความรักของพระคริสต์และการทรงเรียกให้ดูแลคนยากจน
ความรักของพระเจ้าที่ไม่อาจแยกออกจากความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมสำหรับผู้ด้อยโอกาสได้
ไม่มีคริสตชนคนใดสามารถมองคนยากจนว่าเป็นเพียงปัญหาทางสังคมได้ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา พวกเขาเป็นหนึ่งในพวกเรา และความสัมพันธ์ของเรากับคนยากจนก็ไม่สามารถลดทอนลง เหลือเพียงกิจกรรมหรือหน้าที่ของพระศาสนจักรได้
สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ทรงเชิญชวนพระศาสนจักรทั้งหมดให้ใกล้ชิดและร่วมเดินทางไปกับคนยากจน
ด้วยวิธีนี้เราจะพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นและมีความเป็นพี่น้องมากขึ้น
คนยากจนเป็นครูสอนพระวรสาร ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมุมมอง
คนยากจนที่สุดไม่เพียงแต่เป็นเป้าหมายของความสงสารของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นครูสอนพระวรสารด้วย ไม่ใช่เรื่องของการนำพระเจ้าไปหาพวกเขา แต่เป็นการพบพระองค์ท่ามกลางพวกเขา คนยากจนเป็นผู้ประกาศพระวรสารแก่เรา
พระศาสนจักรที่ไม่จำกัดขอบเขตของความรักที่ไม่รู้จักศัตรูที่จะต่อสู้ แต่รู้จักแต่เพียงชายหญิงที่จะรัก คือพระศาสนจักรที่โลกต้องการในวันนี้